อย่างที่เราทราบกันนะคะเราตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเทศกาลทรงไถ่นะคะก็เป็นเทศกาลที่เราระลึกถึงแผนการแห่งความรอดที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้กับเราทุกคนแล้วก็แผนการนั้นได้สำเร็จแล้วเอเมนไหมคะสำเร็จแล้วนะเพราะว่าแผนการของพระเจ้ามีบางส่วนที่ยังมาไม่ถึงด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็เราก็ต่างได้รับชัยชนะโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เอเมนนะคะในวันนี้เราจะมาระลึกถึงในเทศกาลนี้ด้วยกันเมื่อเราพูดถึงแผนการแห่งความรอดขอให้เราซาบซึ้งว่าพระเจ้าทรงมีแผน หมายความว่าอะไรหมายความว่าพระองค์ทรงปฏิบัติต่อเราอย่างมีแผน พระองค์ตั้งใจและพระองค์เจตนาพระองค์เตรียมตัวในทุกขั้นตอน พระองค์ทรงคิดมาดีใช่ไหมพระองค์รอบคอบ พระเยซูคริสต์ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์พระองค์ถูกเรียกว่าอาดัมคนที่สอง เมื่อเทียบกับอาดัมคนแรกที่พระเจ้าระบายลมปราณให้ในสวนเอเดนอาดัมคนนั้นยอมให้ความบาปเข้ามาในชีวิตของเขาถ้าเราเปรียบเทียบเวลาเราสอนเราสอนว่าเป็นวิญญาณสีดำใช่ไหมคะ แล้วเราก็พร้อมกับผู้หญิงคนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างเขาก็กลับยอมให้ความบาปเข้ามาในวิญญาณในชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันดังนั้นเมื่อพ่อและแม่มีวิญญาณสีดำลูกหลานก็ออกมามีวิญญาณสีดำเต็มไปด้วยความบาปด้วยเช่นเดียวกัน นะคะดังนั้นต้องมีใครสักคนหนึ่งที่มีมีวิญญาณที่ไม่มีความบาป จึงจะสามารถช่วยมนุษย์คนอื่นได้ใช่ไหมคะ ด้วยเหตุนี้พระเจ้าจึงต้องส่งพระเยซูคริสต์มาจากสวรรค์มาบังเกิดในครรภ์ของหญิงพรหมจารีพระองค์เป็นเหมือนอาดัมคนใหม่ที่พระองค์มา รีสตาร์ทโลกนี้ บ้านของนางมารีผู้เป็นแม่และโยเซฟผู้เป็นคนที่ยอมรับให้ให้เป็นพ่อของพระเยซูนะคะอยู่ที่เมืองนาซาเรตแต่ว่าพวกเขาจำเป็นต้องเดินทางไปทำสัมมโนครัวที่เบธเลเฮมพระเยซูคริสต์จึงบังเกิดในคืนที่ใครๆเรียกว่าวันคริสต์มาส ที่เบธเลเฮมนั่นเองและพระองค์ก็เติบโตในวัยทารกที่เมืองเบธเลเฮมซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ติดกับเมืองเยรูซาเล็ม เมื่อพระเยซูคริสต์อายุได้แปดวันพ่อกับแม่ของพระเยซูนำพระองค์เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเข้าพิธีทำสุนัตตามธรรมเนียมของเด็กแรกเกิด ในช่วงวัยเด็กเพราะว่าความรู้เท่าไม่ถึงการของโหราจารย์ครอบครัวของพระเยซูต้องหนีไปอียิปต์เพื่อหลบหนีการประกาศสั่งประหารทารกของกษัตริย์เฮโรดดังนั้นพระเยซูคริสต์จึงเติบโตวัยเด็กที่อียิปต์ แล้วก็เมื่อพระองค์เมื่อโยเซฟได้รับจากพระเจ้าว่าอิสราเอลนั้นปลอดภัยแล้วครอบครัวของเขาก็เดินทางกลับมาที่อิสราเอลและพระเยซูก็ทรงอาศัยที่เมืองนาซาเรต จะเห็นว่าพระเยซูอยู่ที่หลายเมืองนาซาเรตเป็นเมืองที่อยู่ตอนเหนือนะคะแล้วก็เยรูซาเล็มเป็นเมืองตอนล่างเบธเลเฮมเป็นเมืองตอนล่างที่อยู่ติดกับเยรูซาเล็มค่ะ ดังนั้นชีวิตวัยหนุ่มของพระเยซูคริสต์เนี่ยจึงอาศัยอยู่ในเมืองนาซาเรตแคว้นกาลิลี เป็นส่วนใหญ่นะคะแต่เพราะว่าผู้ชายยิวทุกคนจะต้องเข้ามาในเมืองเยรูซาเล็มปีละสามครั้งตามเทศกาลที่พระเจ้ากำหนดก็คือเทศกาลปัสกาในเดือนที่หนึ่งของปีเทศกาลเพนเทคอสต์ในเดือนที่ประมาณเดือนสามของปีนะคะแล้วก็เทศกาลอยู่เพิงซึ่งอยู่ประมาณเดือนเจ็ดของปี ทำให้พระเยซูและสาวกมักต้องเดินทางไปมาอยู่เสมอ ดังนั้นพระองค์ก็จะไม่ใช่คนเยรูซาเล็มแต่คนเยรูซาเล็มรู้จักกับพระองค์เพราะพระองค์มาบ่อยๆและผู้คนจึงเรียกพระองค์ว่าเยซูชาวนาซาเรต เมื่อพระเยซูอายุได้สามสิบปีพระองค์รับบัพติศมาจากยอห์นซึ่งเป็นญาติผู้พี่ วันนั้นพระวิญญาณทรงเสด็จลงมาและพระเยซูก็เริ่มการงานที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าด้วยการอดอาหารสี่สิบวัน และพระองค์ผ่านการทดลองด้วยชัยชนะมาอย่างใสๆเลยใช่ไหม ด้วยการใช้ถ้อยคำพระเจ้าล้วนๆค่ะ พระเยซูคริสต์ทรงสั่งสอนเกี่ยวกับอะไรบ้างธรรมชาติของแผ่นดินสวรรค์โดยการทำอัศจรรย์ต่างๆพระองค์สอนถึงพระลักษณะที่แท้จริงของพระเจ้าโดยการเปรียบเทียบกับสิ่งที่ผู้คนรู้อยู่แล้วกับสิ่งที่ฟาริสีสอน และพระเยซูยังสอนถึงแผนการความรอดของพระเจ้าที่พระองค์เองเป็นผู้ได้รับมอบหมายและกำลังดำเนินการอยู่ เมื่อพระเยซูรับใช้เป็นเวลาสามปีครึ่งพระองค์ทรงทราบดีว่าถึงเวลาแล้วที่ต้องเข้าสู่แผน แผนการความรอดลำดับที่หนึ่งค่ะ นั่นก็คือการตายเช่นเดียวกับแกะปัสกา พระองค์ก็จึงสั่งสาวกให้ไปนำแม่ลาที่มีลูกติดมาให้พระองค์ขี่เข้าไปในกรุงเยรูซาเล็มโดยที่เจ้าของลาไม่ได้ขอค่าตอบแทนและไม่ได้ขัดขืนใดๆเลย การขี่ลานี้เป็นไปตามคำเผยพระวจนะที่คนยิวทุกคนรู้ดีว่าพระเมสสิยาจะต้องส่งลูกลา ส่งลาส่งลูกลานะคะ และโดยที่ไม่ได้นัดหมายกับใครเลยผู้คนต่างต้อนรับพระเยซูซึ่งเป็นวิธีเดียวกับที่พวกเขาโห่ร้องยินดีเมื่อกษัตริย์นักรบผู้กล้าหาญกลับมาจากสงครามและนำชัยชนะมาให้แก่ประชาชนทุกคน ดังนั้นผู้คนไม่รู้ว่าพวกเขาทำกับพระเยซูเหมือนกับแกะปัสกาที่เขานำมาเลี้ยงไว้ด้วยความเอ็นดูและเมื่อถึงวันปัสกาก็ฆ่าเสีย ดังนั้นหลังจากที่พระเยซูได้รับการต้อนรับเข้ามาอย่างกษัตริย์ผู้พิชิต ความรู้สึกของพระองค์ก็ท่วมท้นและพระองค์ทรงทำตัวเองให้ชัดเจนขึ้นโดยพระองค์ทรงชำระวิหารค่ะ และนั่นเป็นเหตุให้ปุโรหิตหันมาสนใจพระองค์ก็ไม่ใช่แค่นั้นพระเยซูยังประณามการกระทำของบรรดานักศาสนาไม่ว่าจะเป็นธรรมจารย์หรือฟาริสีและก็ยังทรงทำนายถึงการถูกทำลายของวิหารซึ่งเป็นประเด็นที่ทำให้ปุโรหิตอยู่เฉยไม่ได้ ดังนั้นไม่ใช่แค่ปุโรหิตแต่คนยิวอีกหลายคนในเวลานั้นรวมทั้งยูดาสด้วยก็เข้าประจำตำแหน่งของเขาตามแผนการของพระเจ้าในขณะที่พระเจ้านั้นต้องยอมปิดตาคนยิวเอาไว้เพื่อให้คนยิวนั้นมองไม่เห็นและไม่เข้าใจเพื่ออะไรคะเพื่อที่ชนชาติยิวซึ่งเป็นชนชาติปุโรหิตจะเป็นตัวแทนคนทั้งโลกที่ลงมือฆ่าแกะปัสกา คือพระเยซูคริสต์ลูกแกะพระเจ้านั่นเอง ในพระธรรมมัทธิวและมาระโกเราจะเห็นว่าคำสอนที่เข้มข้นของพระเยซูคริสต์จะอยู่ในช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาระหว่างที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในกรุงเยรูซาเล็มแล้วและจนถึงวันที่พระองค์เป็นแกะปัสกาซึ่งก็น่าจะมีช่วงเวลาประมาณสองสัปดาห์ประมาณสิบสี่วันนะคะอาจจะเจ็ดวันหรือสิบสี่วันไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าช่วงเวลานี้นี่เองพระคัมภีร์บันทึกหลายอย่างก็หนุนใจให้ลองไปอ่านดูนะคะแต่ว่าในวันนี้เราจะอ่านจากพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดและก็เราจะมาจำลองเหตุการณ์ที่พระเยซูเสด็จเข้ามาในเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิต ในวันนั้นเป็นวันก่อนเทศกาลปัสกาเพื่อที่พระองค์จะเป็นแกะปัสกา วันนั้นพระเยซูมาอย่างกษัตริย์ผู้ช่วยให้รอดผู้เต็มไปด้วยความเมตตา ให้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงรักเราพระองค์พระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ไถ่พระองค์เต็มไปด้วยความเมตตา แต่ว่าเมื่อพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่เราเรียกว่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สอง พระองค์จะยังเป็นพระเยซูคริสต์พระองค์เดิมแต่ว่าเราต้องรู้ว่าบทบาทของพระองค์จะเปลี่ยนไปพระองค์จะทรงมาอย่างกษัตริย์ผู้พิพากษาผู้ทรงยุติธรรม ดังนั้นวันนี้เราจะร่วมในเหตุการณ์จำลองนี้เพื่อต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็จะร้องโฮสนาแด่พระองค์นะคะไม่ใช่แค่เพื่อให้เรานั้นมีส่วนในแผนการของพระเจ้าที่สำเร็จไปแล้วไม่ใช่ในเรื่องของที่พระองค์แค่สำเร็จไปแล้วเท่านั้นนะคะแต่เรากำลังจะทำกิจพยากรณ์เพื่อจะมีส่วนในแผนการของพระเจ้าที่กำลังจะมาถึงด้วย นั่นก็คือว่าเมื่อเวลาที่เสียงแตรดังขึ้นเราจะถูกรับขึ้นไปอย่างเจ้าสาวและจะอยู่ในขบวนที่พระเยซูจะเสด็จมาบนโลกนี้ เอเมนนะคะแท้จริงแล้วเราคงไม่ใช่คนที่จะรับต้อนรับเสด็จหรอกเพราะเรามาด้านหลังเราคนคนที่ ตามพระเยซูมานะคะงั้นตามที่พระคัมภีร์ในมัทธิวบทที่ยี่สิบสามข้อที่สามสิบเก้าบอกว่าพระเยซูพูดว่าเราบอกท่านทั้งหลายว่าตั้งแต่นี้ไป เจ้าจะไม่เห็นเราอีกจนกว่าพวกเจ้าจะกล่าวว่าขอให้ผู้ที่เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ ค่ะวันนี้เราก็จะเป็นตัวแทนคนไทยที่จะรับรู้ว่าพระเยซูคริสต์จะทรงเสด็จกลับมาและคนไทยก็จะพร้อมรับเสด็จอยู่เสมอเห็นไหมนะคะเมื่อดิฉันจะเดี๋ยวดิฉันจะอ่านพระธรรมในมัทธิวแล้วก็ผู้ที่แสดงก็จะทำท่าตามและในตอนท้ายเมื่อดิฉันให้สัญญาณเนี่ยก็ให้เราลุกขึ้นนะคะแล้วก็โบกใบปาล์มแล้วก็โห่ร้องด้วยกันนะคะเราจะโห่ร้องอะไรคะเราดูด้วยกันนะคะ โฮซันนานะคะแด่บุตรของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าสามครั้งนะคะแล้วเราก็จะจบด้วยว่าในที่สูงสุดโฮซันนานี่นะคะอ่าเราลองอ่านด้วยกันหนึ่งครั้งนะคะโฮซานาแด่บุตรของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าในที่สูงสุดโฮซานานี่นะคะแต่ของจริงเดี๋ยวเราจะอ่านสามครั้งในท่อนแรกนะคะแล้วก็จบว่าในที่สูงสุดโฮซานานะคะจากนั้นเราก็จะนมัสการพระเจ้าด้วยสั้นๆนะคะเพลงสั้นๆแล้วก็จะเชิญอาจารย์ศรีพรมาแล้วก็อธิษฐานค่ะ มัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงเก้า เมื่อพระเยซูเสด็จมาใกล้กรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับบรรดาสาวกถึงหมู่บ้านเบธฟายีบนภูเขามะกอกเทศ พระเยซูทรงส่งสาวกออกไปสองคนพร้อมกับตรัสสั่งว่า จงเข้าไปในหมู่บ้านข้างหน้านั้น และในทันทีพวกท่านจะพบแม่ลาตัวหนึ่งผูกอยู่กับลูกลาของมัน จงแก้เชือกจูงมาให้เราหากมีใครถามจงบอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องการลาเหล่านี้แล้วเขาจะปล่อยมาให้ทันที ทั้งนี้เป็นจริงตามที่กล่าวไว้ผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าจงบอกชาวซิโยนว่านี่แน่กษัตริย์ของท่านกำลังเสด็จมาด้วยความสุภาพอ่อนโยนพระองค์ทรงประทับบนหลังลาทรงลูกลา สาวกทั้งสองก็ไปทำตามที่พระเยซูสั่ง พวกเขานำแม่ลากับลูกลามา แล้วสาวกก็เอาเสื้อคลุมของตนปูบนหลังลาเหล่านั้น เพื่อให้พระเยซูประทับ นี่ค่ะฝูงชนเป็นอันมากก็เอาเสื้อคลุมปูบนทาง บางคนก็ตัดกิ่งไม้มาปูบนถนน ฝูงชนก็นำเสด็จและฝูงชนที่นำเสด็จและตามเสด็จก็โห่ร้องด้วยกันนะคะในเวลานี้เราจะยืนขึ้นด้วยกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะโห่ร้องด้วยกันค่ะ เราจะอ่านด้วยกันนะคะหนึ่งสองสามโฮซานาแด่บุตรของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าโฮซานาแด่บุตรของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าโฮซานาแด่บุตรของดาวิดขอถวายพระพรแด่ผู้มาในนามของพระเจ้าในที่สูงสุดโฮซานา โฮซานาพูดอีกค่ะโฮซานา โฮซานา โฮซานา โฮซานา
โฮซานา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮซา นา ถวายเกียรติแด่ องค์ เทิดทูนยกชูและสรรเสริญ พระ เยซูพระองค์ทรงสมควร เธอทูลบูชาและสรรเสริ
ให้เรานมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ
ญ เรายกย่ององค์จอมราชา โฮซา นา โฮ ซา นา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮซา นา โฮ ซา นา สรรเสริญองค์สูงสุด เรายกย่ององค์จอมราชา โฮ ซา ราชา เรายกย่ององค์จอมราชา โฮ ซา
โฮซานา พระเยซูคริสต์ พระองค์คือจอมกษัตริย์เหนือกษัตริย์ใดๆ พระองค์เป็นจอมเจ้านายเหนือเจ้านายใดๆวันนี้เราเป็นคนไทยเราเป็นคนกลุ่มเล็กน้อย แต่เราไปขอเป็นตัวแทนของคนไทยที่จะขอต้อนรับจอมกษัตริย์ของเรา ขอต้อนรับจอมเจ้านายของเรา พระเยซูคริสต์ขอเชิญพระองค์เสด็จมา ขอพระองค์นั้นเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ขอพระองค์เข้ามาปกครองประเทศไทย และให้พวกเรารับรู้ว่าพระองค์นั้นเป็นกษัตริย์ เป็นกษัตริย์เหนือกษัตริย์ใดๆ ที่เรานั้นจะยำเกรงพระองค์ที่เราจะรับรู้ถึงพระเมตตาของพระองค์ที่เราจะรับรู้ว่าพระองค์นั้นน่าเกรงขามเพียงใด ขอบคุณพระองค์พระเจ้าขอพระองค์นั้นอวยพรพวกเรา ให้พวกเรานั้นได้ใกล้ชิดติดสนิทกับพระองค์ให้รู้ถึงความจริงรับรู้ถึงการทรงสถิตของพระองค์รับรู้ว่าพระองค์กำลังเสด็จมาแล้วและพระเจ้าที่เราทุกคนนั้นจะเตรียมตัว พระเจ้าเราอธิษฐานสำหรับคนไทยที่เขายังไม่รู้จักกับพระองค์ขอพระองค์เปิดตาใจฝ่ายวิญญาณของพวกเขา ให้พวกเขานั้นได้สัมผัส ให้พวกเขานั้นได้รับรู้ถึงความจริง ถึงความรักของพระองค์ว่าพระองค์รักเขามากเพียงไร พระองค์มาอย่างลูกแกะปัสกา วันนี้พระองค์กำลังเสด็จมาอย่างจอมกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ขอบคุณพระองค์เราขอฝากประเทศไทยไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ที่พระองค์จะเปลี่ยนแปลงและก็ทำให้ทุกคนนั้นได้หันกลับมาเชื่อในพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน